แต่คือน้ำตาและมันไม่ได้ก็ให้พอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วเห็นเลยว่าเคยสู้ใจ ขออีกสักเทื่อสักแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้งหวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอ ให้มันชะลอความโศกความเศร้า ให้มันบรรเทาความเหงาในใจ ไม่ต้องพูด เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดีแต่ช่วยเห็นใจคนโดนย่ำยี แก้วนี้ สุดท้าย อ่ะคนไหนคอแห้งส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว โยกย้ายไปด้วยกันกับพวกเราวิเตอร์วันนี้จ้ายาวไปยาวมา
ครับวันนี้เราจะเป็นเตอร์ก็มาจะส่งอีกหนึ่งชุดนะชุดนี้เป็นชุด สิบแปด นิ้วนะ จัดเต็มนะครับผมอีกแล้วนะครับเริ่มต้นตัวนี้ลูกค้าเอาเป็นตะแกรงปั๊มนะตู้เบสสิบแปด นิ้วนะของเราไม้อัดแท้นะครับ โครงปั๊มนะสิบแปด นิ้วแล้วก็กลาง สิบสอง นิ้วนะลูกค้าเพิ่มเป็นตะแกรงปั๊ม นะครับผมแล้วก็ ชุดนี้มันอัปเดตมาจากชุด อ่า สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทจะยังไม่ได้ตะแกรงปั๊มนะแต่ได้ power ตัวแรงแล้วนะแต่ลูกค้าอัพตะแกรงปั๊มอีก สองพัน บาทนะครับเลยจบ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วก็ลูกพิเศษลูกค้าอัพขาเหล็กอีกนะครับชุดเสาตั้งอีกห้าร้อยบาทต่อหนึ่งคู่นะขาตั้งของเราเราใช้เบ้าเป็นเหล็กนะครับ อ่าเสาเป็นเหล็กนะครับนี่เราจะดูดีนะจะมีบางร้านนะใช้พลาสติกธรรมดานะครับโยกไปโยกมาอาจจะแตกได้ของเราเป็นเหล็กหนานะครับสามมิลนะฮะ นี่ครับมาตรฐานแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะบางร้านก็เอาพูดพูดพูดสนุกอย่างเดียวแต่ไม่ได้อธิบายรายละเอียดว่าใช้อะไรนะครับเนี่ยของเราไม้อัดแท้นะครับโดนน้ำโดนฝนได้เลยนะครับไม้อัดแท้นะครับถามเลยครับว่าใช้ไม้อะไรไม้อัดแท้ไหมนะครับถ้าไม่ใช้ไม้อัดแท้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับมันซื้อไปแล้วมันพองนะครับตัวนี้นะครับเป็นชุดจัดเต็มสองคูณสองตัวนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทตัวนี้ไปอุทัยธานีก็เดี๋ยวให้มาดูว่าไปใครนะครับไปลูกค้าท่านไหนนะครับผมก็จะมีแหลกไม้ไปด้วยหนึ่งใบนะครับสวยๆ mix project บลูทูธ ยู เอส บี เอฟเฟกต์แท้นะครับผมไปเร็วๆนะครับเสียงไม่ค่อยมีไม่ค่อยสบายนะครับเดือนนี้ ปลั๊กไฟหนึ่งตัวไมค์ลอยหนึ่งตัว cross แยกสองทางหนึ่งตัว power หกร้อยวัตต์ power หนึ่งพันสองร้อยนะครับตู้เบสสิบแปดโครงปั๊มนะครับผมตัวนี้จบ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ชุดนี้ลูกค้าเพิ่มเติมมีโน้ตบุ๊กคาราโอเกะด้วยเดี๋ยวท้ายคลิปผมผม test ให้ดูนะชุดโน้ตบุ๊กแยกจากชุดนี้นะครับไม่เกี่ยวกันนะนี่ผมชุด test เครื่องเสียงให้ดูก่อนนะครับผม สายต่อเป็น วี ซี ที นะครับสิบเมตรนะครับสองสีนะครับน้ำเงินกับแดงนะครับแยกกันไปได้ทั้งหมดสี่เส้นนะฮะสิบเมตรนะไม่ต้องไปงกนะครับสายลำโพงนะครับแถมลูกค้าไปเลยสิบเมตรเผื่อลูกค้าตั้งใกล้ตั้งไกลนะครับบางคนแถมสามเมตรสองเมตรไม่รู้จะแถมมันทำไมนะเดินไปนิดเดียวก็หมดแล้วนะครับผม ตัวล่างเป็นเบสแล้วก็กลางซ้ายกลางขวาเบสซ้ายเบสขวานะครับ ในนี้ในแรกเราต่อให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไปเร็วขอประทานอภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยว ไมค์เราก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์แท้เลยเดี๋ยวฟังเสียงเอฟเฟกต์กันเร็ว เช็คเช็คทดสอบมาเสียงไมค์เสียงไมค์พอเพาะเช็ค one two ทดสอบนะผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับชุดนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตอนนี้ไปอุทัยธานีนะไม้อัดแท้นะตู้กลางนะลูกค้าสามารถเลือกได้นะชุดแบบนี้ถ้ายังไม่มีเสานะฮะถ้ายังไม่มีตะแกรงปั๊มนะเราจัดเริ่มได้ สามหมื่นนะฮะไม่มีเสาไม่มีอะไรก็ใครอยากเห็นรูปก็ทักผมมาแล้วกันเพจร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะต้องไปเร็วๆหน่อยนะช่วงนี้นะครับผมก็ งบแล้วแต่ลูกค้านะครับสามหมื่น สามหมื่นห้าเราจัดได้หมดนะแต่ชุดนี้ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับเพราะว่าเพิ่มขาตั้งมาเพิ่มตะแกรงปั๊มเข้ามานะผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับเสียงอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปไปฟังเสียงคาราโอเกะลูกค้าสั่งโน้ตบุ๊กพร้อมโปรแกรมคาราโอเกะมาตรฐานเครื่องดนตรีนะครับมาตรฐานวงดนตรีใช้แบบรับงานเลยนะครับสำหรับของเรานะเดี๋ยวไปดูมาชมกันนะครับผม
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่เนาะไอกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่เนาะไอลองแต่ใส่แบบสบายเลยก็น้ำตามาเรา คงเสียนะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงเสียนะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พอคุณเลย
เมื่อกี้ลืมฮุบซิปในภาษาเล่นอันนี้มาฟังในภาษา ดนตรีคาราโอเกะคาราไลท์นะครับผมโปรแกรม Soundfont นะครับมาตรฐานดนตรี นี่ก็ประมาณนี้อ่าลูกค้าท่านนี้ก็สั่งโน้ตบุ๊กคาราโอเกะด้วยนะครับผมก็โน้ตบุ๊กคาราโอเกะนะครับเป็นโน้ตบุ๊กมือสองนะครับแบตเก็บอะไรเก็บนะครับลงโปรแกรมให้เรียบร้อยนะจบที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับใครที่ไม่มีโน้ตบุ๊กนะไม่มีคาราโอเกะนะครับสั่งได้นะครับเรามีนะครับพร้อมโปรแกรมคาราโอเกะโป๊ะโป๊ะตึกตึกแบบนี้นะครับ ห้าพันเก้าร้อย หรือใครจะแยกลายเป็นหกลายก็ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับอีกหนึ่งชุดสำหรับชุดนี้คาราโอเกะเดี๋ยวส่งไปอุทัยธานีนะครับผมก็เดี๋ยว ขออนุญาตลูกค้าด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราขายจริงส่งจริงลูกค้าท่านนี้ก็โอนให้เราเต็มจำนวนเลยนะครับผมโอนเต็มจำนวนก็ นี่ครับ ปึ๊บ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 นี่ครับของท่านผอ.ณรงค์นะครับอำเภอเมืองนะครับอุทัยธานีนะครับก็ขอเลขบัญชีผมไปนะครับอันนี้ผมก็ส่งให้ดูแล้วครับว่า ประมาณนี้นะครับลูกค้าก็โอเคแล้วเดี๋ยวก็ จะส่งกันไปลูกค้าโอนแล้วนะครับเป็นสลิปนะครับครับผมโอเคครับขอบคุณครับ ก็สั่งซื้อก็กดติดตามเพจนะครับแล้วก็ทักเพจทำเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้เราเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ